ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะแล้วก็อย่าพลาดเด็ดขาด
ครัวคุณต๋อยเพลสครับเราอยู่กันที่เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทราเลยนะครับเรามีร้านอาหารมากมาย
โอ้โห ไม่ต้องไม่ต้องพูดธรรมดาก็ได้
อ๋อ คือในนั้นเราก็จะมีอาหารมากมายเลยนะฮะมีหลายร้านเลยแล้วก็ปรุงกันสดๆเลยเปิดกี่โมงนะพี่โก้
คือหนูไม่เข้าใจว่าพี่จะมาหมดอะไรแต่มันต้องทำเสียงหล่อหนูไม่เข้าใจก็คือ
นั่นรอเหรอ
คุณ ต้องทำเสียงแบบให้ดูดีทำเสียงหล่อมันก็เสียงปกติ
นี่ต้องอย่างนี้
คุณผู้ชมครับเราเปิดกันทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับผม
โอ้ย โอ้ยเจ็บซี่โครง
นะสามร้อยห้าวันเลยที่เราได้พบกัน
อืม
สิบโมงถึงสองทุ่มนะครับคุณผู้ชมครับร้านค้ากว่า
โอ้โห
ห้าสิบหกสิบ ร้านค้าแอร์เย็นฉ่ำจอดรถได้มากมายที่นั่งสะดวกสบายเรียนเชิญครัวคุณต๋อยเพลสครับ
ครับ
ไม่ได้มีความ
เนี่ยหนูก็พูดปกติธรรมดา
โอ้โห
อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้มีความจริงใจทั้งคู่เลยทั้งคู่เลยถ้าเราจริงใจในการเราจะบอกเขาเราก็ควรจะใช้ความรู้สึกที่มันจริงใจ
ทำยังไงอ่ะ
อ๋อคุณต่อยเพลิน
มันจะได้เยอะไป
โอ้ โห
ไม่ไหวเหมือนกันไม่ไหวเหมือนกัน
เรียนเชิญนะครับอยู่ที่เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรานะครับครัวคุณต๋อยเพลสของเราครับ
กลับไปที่นั่นได้เลยนะครับร้านกว่าหกสิบร้านค้าอยู่ที่นั่นแล้วก็อาหารเนี่ยโอ้โหไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเมนูอยู่ที่
ครับ
จ้ะ
นั่นทุกวันด้วยนะฮะเปิดทุกวันแต่สิบโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ที่นั่งสะดวกสบายแอร์เย็นฉ่ำอย่างแน่นอน
ครับ ครับ ครับ
อาหารอร่อย
เราไปได้เลยครับไปได้เลยไปได้เลยคุณต่อย
โอ้โหนี่โทรศัพท์
มีคนโทรถาม
โอ้โทรตาม
โอ้นั่นไม่นั่นไม่ใช่โทรศัพท์แล้ว
ไปได้เลยครับคุณต่อยไปได้เลย
อันนี้มันเห็ด
ล่ะครับสงสัยจะสงสัยอันนี้จะได้มาจากบางใหญ่ เพราะว่าอร่อยแถวนี้ของเราวันนี้เราอยากจะชวนพวกพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายไปกันเชื่อเดี๋ยวฟังเรื่องนั้นที่บอกเฮ้ยไปดูสักทีในชีวิตนะเฮ้ยมันจริงว่ะจริงไม่จริงอร่อยแถวนี้ของเราวันนี้ไปกันที่
ใช่
บางใหญ่
บางใหญ่
ร้านจุ่มยักษ์บางใหญ่ครับจากถนนกาญจนาภิเษกนะครับเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปทางถนนเลียบคลองบางไผ่นะครับปักหมุดแล้วตามมาได้เลยครับร้านอยู่ริมถนนป้ายใหญ่เห็นง่ายไม่มีหลงเลยครับคุณแอมนะครับเป็นคนสรรหาของกินแล้วก็ชอบตระเวนกินตามร้านอาหารอร่อยๆพอมาเปิดร้านของตัวเองครับก็ลองผิดลองถูกอยู่นานจนได้สูตรที่ลงตัวครับร้านนี้เขามีกว่าสองร้อยเมนูให้คุณเลือกเลยนะฮะแต่ถ้ามาร้านนี้คุณต้องไม่พลาดครับจิ้มจุ่มซึ่งจะมีทุกอย่างที่คุณชอบหลากหลายมากครับยิ่งชุดหนุมานปราบยักษ์ก็เด็ดครับมีให้ทุกอย่างเลยทั้งหมู เนื้อทะเลเบคอนหอยเชลล์ผักสด เคล็ดลับของเขานะครับน้ำซุปเนี่ยรสจัดเลยครับเครื่องเทศหลากหลายครับและคิดค้นสูตรเฉพาะเพิ่มความหอมความแซ่บให้กับน้ำซุปด้วยพริกขี้หนูแล้วก็กระเพราบ้านครับทุกอย่างจะต้องสดสะอาดและใช้วัตถุดิบอย่างดีครับน้ำจิ้มนะครับก็จะมีด้วยกันสามรสครับมีซีฟู้ดแบบแซ่บๆน้ำจิ้มมะขามครับแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ครับนอกจากนี้ยังมีเมนูเด็ดๆอีกเพียบนะครับทั้งตำเหลาทะเล นางปลา ตำสตรอเบอรี่มังคุดคัด กุ้งทอดซอสมะขามแซลมอนฟูกระพงทอดน้ำปลา และยำแซลมอนไข่สามเดือนครับรับรองความแซ่บครับไม่มียั้งเลยจำชื่อไว้นะครับร้านจุ่มยักษ์บางใหญ่เปิด สิบเอ็ดโมงเช้าถึงห้าทุ่มวันนี้มาใหญ่ในโต๊ะเลยครับ
นี่เลยฮะดูนี่นี่ดูขนาดซะก่อนเนี่ยฮะ
โอ้โหใหญ่มาก
เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ยังไม่เคยเห็นเลยนะครับแนะนำ
อ่าหนูหนูหนูขออนุญาตยกมาเทียบกับตัวหนูเลยจะได้
คุณยกไหวก็เก่งแล้ว
โถอาจานโอ้โห
เออ เออระวังของเขาแตกนะ
นี่คุณผู้ชม
ดูดิ
กล้องบนกล้องบนมา
โอ้โหดูดิดูใหญ่ดิ
โอ้โหใหญ่มาก
เอาว่าถ้าหนูยกอย่างเงี้ยแปะหน้า
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว
หนู
ยเดี๋ยวหก
มันหก
เดี๋ยวหกโอ้โห
นี่ฮะ
โอ้โหตายแล้ว
เนี่ยครับชื่อร้านคือจุ่มยักษ์บางใหญ่เปิด สิบเอ็ดโมงเช้าถึงห้าทุ่ม
มันยากจริงแล้วก็ขอแนะนำนะครับถ้าเกิดว่ามีสองคนแล้วไปกันสองคนเนี่ยนะ
อย่าอย่าสั่งนะ
อย่าไม่ใช่ครับอย่าไปจะตายนะท่านจะตายต่อหน้าต่อตามันมาเองวะเนี่ย
แต่ แต่เขาไม่ได้มาเองครับผมที่ร้านนำให้เราและนั่งอยู่ในสตูเนี่ยครับสวัสดี
เหรอ นี่เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สุภาพสตรีสวยๆตรงกลางเลยนะครับคุณแอมนะครับ
น่าเจ้าของ
คุณแอมเจ้าของเลย
นั่นแหละเจ้าของจริงๆคือแอมเนี่ยเขาเป็นคนที่เขากินจัดมากครับเขากินวันหนึ่งนี่สองอันนะฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับเขาเป็นคนชิมเฉยๆแล้วก็เทสทั้งหมดแล้วก็ทีมช่วยกันทำทั้งหมดเลย
โอ้โหมันคิดได้ไงเนี่ย
เขา ร้านนี้สวยมากเลยนะเหมือนคุณอยู่แบบมัลดีฟเลย
จริงป่ะ
ลมพัดเย็นๆสบายนั่งสบายเลย
เธอคิดได้ไงแอมเธอคิดได้ไงเนี่ยมันถึงใหญ่ขนาดนี้
Offer scale door the
ไม่ต้องภาษาไทยเขารู้เรื่อง
คือความฝันแอมอะค่ะอยากไปมันดีฟค่ะ
พูดพูดใกล้หน่อยอ่า
ความฝันแอมอยากไปมันดีฟค่ะเราก็เลยแต่งร้านให้มันเหมือนอยู่ในมันดีฟทุกวันค่ะเราจะได้ไปมันดีฟทุกวันค่ะ
ก็ไปดิ อ๋อ อ๋อจะได้ไปมาลดีฟทุกวันเออ
ใช่ค่ะแล้วก็ร้านตั้งอยู่บางใหญ่ค่ะคอนเซปต์ร้านก็เลยเป็น ยักษ์ใหญ่ให้เยอะค่ะ
ยักษ์ใหญ่ให้เยอะเออ
เออ นี่ท่านผู้ชมไปเลยแอมเนี่ยที่อยู่ที่นั่นแกก็จะใส่ทูพีซเนี่ย
ว้าย
แล้วแกเดินเสิร์ฟทั้งวันก็แกอยากอยู่มาลดีฟไง
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่
ใช่ไหมอ่ะ
อ่า
ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทูพีชที่พี่แอมใส่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
มีแค่แว่นตากับหมวกนะ
โอ้
เฮ้ย
ยไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ในทูพีซไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
อันนั้นดูเดือดมากเลยเนี่ยดูดิ
มาลองดูกันครับน้ำจิ้มมีอยู่สามแบบเป็นน้ำจิ้มแบบนี้เป็นแล้วก็เป็นน้ำจิ้มแบบนั้นและแบบหนู
ผม อืม
นี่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 
ผมไม่กินก่อนแล้วอันเนี้ย
นี่คุณผู้ชม ชื่อจุ่มยักษ์ก็หมายถึงว่าตัวนี้เป็นจิ้มจุ่มแล้วอันนี้ก็เป็นถาดขนาดยักษ์เลยนะครับ
อือหือ
แล้วเนี่ยตัวน้ำเขา
หนูชอบมากเลยอันเนี้ย
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านอยากจะพบกับอะไรที่มันแตกต่างของชีวิต
อืมอ่ะ
นั่นไงอะไรอ่ะ
คุณผู้ชม
เอาอีกแล้ว
ส้มตำอะไรไม่รู้เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมอ่านตดน้ำแล้วหนูกินเนี่ยนะหนูกินเม็ดมะป่าเข้าไปเนี่ย
เม็ดอะไรนะ
เม็ดมะป่า
คืออะไรอ่ะ
จะถามที่คืออะไรพี่ก็เห็นว่า
ใครใครตามมาส้มตำใครคนไหนตำอ่ะ คนไหนตำ โอ้โหเธอตำส้มตำอร่อยมากฉันบอกเธอคำเดียวนะ
ว่า
ลาออกมาเลย
แม่
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ตอนเขาอยู่นู่นนั่นเขาอยู่นู่น
เห็นใครก็ดีละเรียกเขามาหมดเลย
ที่บ้านเนี่ยจะไม่มีใครอยู่
เต็มไปหมดเลยเต็มบ้านไปหมดแล้วอย่าพลาดนะครับลองไปกันดูนะครับบ่อยครั้งหนึ่งเปิด
ไม่มีใครอยู่หรอก
สิบเอ็ดโมงแล้วก็ปิดห้าทุ่ม
ครับ
พักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ปลาเก๋าต้มยำกะปิครับ นี่คือความอร่อยของเขาครับ
มันจี๊ดจ๊าดรสชาติมันสะใจถ้าใครเป็นคนที่ชอบรสจัดไม่กินเมนูนี้ไม่ได้
รสชาติเหมือนกินอยู่ในบ้านแบบต่างจังหวัดนะครับ
ใช่ถ้ามันไม่ใช่จริงๆเอามาขว้างหน้าโก้ได้เลยครับ
ได้เลยครับ
ได้
ผมการันตี
อันนี้อันนี้รับประกัน
ครัวคุณต๋อย